สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
สวัสดีทุกคนนะครับในคลิปนี้เนี่ยจะมาสรุปนะครับผมสิ่งที่พวกเราเนี่ยจะต้องเจอในครบรอบ ห้าจุดห้า ปีนะฮะหรือว่าสิ่งที่กำลังจะมานั่นเองนะครับผมก็มีอยู่หลายอย่างมากเลยผมในคลิปนี้เนี่ยก็จะสรุปในคลิปเดียวให้นะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมอย่างแรกนะฮะก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่หลายๆคนเนี่ยถามหานะผมก็คือตู้สิบเพชรสุดคุ้มนั่นเองนะครับผมคือแค่สิบเพชรเนี่ยก็ได้ตัวละครสี่ดาวเนี่ยโอ้โหสิบกว่าตัวเลยในครั้งหนึ่งนะฮะทั้งผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าเนี่ยรอตู้นี้กันสุดๆไปเลยนะฮะโดยตู้นี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน่าจะมาก่อน อี เอ็กซ์ ห้าจุดห้า ปีนะผมหรือไม่ก็มาหลังจาก อี เอ็กซ์ ตัวแรกนะผมเข้าเกมมานะนั่นก็คืออาจจะเป็นเดือนกรกฎาคมไปปลายเดือนกรกฎาคมก็ได้นะผมหรือว่าอาจจะเป็นแบบต้นต้นเดือนสิงหาอะไรแบบนี้นะผมก็รอลุ้นได้เลยมาทุกปีนะผมกลางปีนะ อย่างที่สองนะผมก็ลุจจินะผมที่มีข้อมูลหลุดออกมานะผมก็น่าจะมาวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้แน่นอนนะเพราะว่าตู้บรูโน่กับจาบ้าเนี่ยมันหมดวันที่ ยี่สิบสามนะผมโดยลุจจิเนี่ยก็หลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเป็น อี เอ็กซ์ แน่ๆนะฮะแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น Legend นะผมก็รอลุ้นแล้วกันนะผมมาแน่นอนนะฮะส่วนคลิปรายละเอียดลุจจิเนี่ยผมก็ทำมาเยอะแล้วนะผมไปรายละเอียดต่อไปกันดีกว่านะผม อันต่อไปที่จะมานะผมวันที่ สิบ สิงหาคมนะฮะงาน One Piece Day นะผมก็ในงานเนี่ยเกม One Piece Bounty Rush ของเราเนี่ยก็จะมีการจัดแข่งด้วยนะผม บอกเลยว่าน่าจะมีไลฟ์สดนะผมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีนะก็ไลฟ์สดครั้งที่แล้วเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะผมก็มีตัวละครอย่างคิดรอนะผมเปิดออกมานะครับผมไม่แน่เหมือนกันนะผมว่าวันที่ สิบ สิงหาเนี่ยปีนี้ก็อาจจะไลฟ์สดเหมือนเดิมนะผมผมหวังว่าอย่างนั้นนะฮะก็รอลุ้นแล้วกันนะผมที่ สิบ สิงหาคมนี้นะแต่ถ้ามันไม่ไลฟ์สดเนี่ยก็ตามนั้นเลยนะผมและก็อีกหนึ่งอย่างที่พวกเราจะเจอนะนั่นก็คือ อี เอ็กซ์ ตัวสุดท้ายนะฮะที่จะมาในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนั่นเองนะผม ก็หลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรเข้าเกมมานะแต่ถ้าในกรณีที่ลุจจิเนี่ยมาเป็น อี เอ็กซ์ นะผมไอตัวละครสุดท้ายเนี่ยจะเกี่ยวกับภาคเอ็กเฮดนะฮะอาจจะเป็นพวกลูฟี่อาจจะคิซารุอะไรแบบนี้นะผมแต่เรื่องราวเนี่ยมันอาจจะพลิกไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้นะผมถ้าไอ้ลุจจิเนี่ยไม่ได้มาเป็น อี เอ็กซ์ นะแต่ว่ามาเป็น Legend นะผมเดือนสิงหาอะไรแบบนี้นะผมทีนี้เนี่ยเราก็จะจะเหลือตัวแทน อี เอ็กซ์ อีกสองตัวที่ต้องมานั่งเดากันอีกนะฮะซึ่งถ้าลุจิมาเป็น Legend จริงๆเนี่ยผมว่าวันที่ สิบ สิงหาคมเนี่ยอาจจะเป็นการประกาศ อี เอ็กซ์ ตัวแรกของครบรอบ ห้าจุดห้า ปีนะแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยก็ตามนั้นเลยผมวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนั่นเองนะผม อืมก็อย่างที่เดากันไปนะผมว่าถ้าลุจิไม่ได้มาเป็น อี เอ็กซ์ แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยอนิเมะเนี่ยก็กระแสเนี่ยก็ใกล้แล้วนะไอ้เจ้าคิดเนี่ยมันมันเกือบจะโดนแล้วนะครับผมเชงค์เนี่ยเตรียมตัวจะคามุซาริอยู่แล้วนะ ไม่แน่ว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยอาจจะอาศัยจังหวะนี้นะผมรีบนำแชงเข้าเกมมานะบอกเลยว่าถ้าธนาพีเนี่ยนำแชงเข้าเกมมาบอกเลยว่ามีแต่รวยกับรวยอะแชงหากินได้อยู่แล้วนะผม รอดูได้เลยนะส่วนถ้าแชงมาเป็นตัวแรกเหรอจริงๆแชงมันไม่ควรเป็นตัวแรกหรือเปล่าแชงมันควรปิดฉากมากกว่านะผมแต่ว่าถ้าแชงมาเป็นตัวแรกจริงๆเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็หนวดดำแล้วกันนะผมอีกแล้วเหรอหนวดดำ <laughs> จริงก็มีตัวเลือกอีกเยอะเลยนะแต่ว่าเว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นโดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชรแถมยังมีโอกาสได้ อี เอ็กซ์ อีกด้วยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลยก็อย่างที่ทุกคนรู้นะผม อี เอ็กซ์ ไอ้พวกแบบครบรอบหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีหรือว่าห้าปีเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันหมดเลยผมถึงบางตัวอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็ได้นะแต่ว่ามันก็ภาคเดียวกันหรือเปล่านะผมยกตัวอย่างเช่นตอน สี่จุดห้า ปีนะที่นิกะเข้าเกมมาใช่ไหมก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นตัวละครอย่างคิดลอนะครับผมมันมีความเชื่อมโยงกันนะหรือไม่ก็ตัวละคร Legend ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับผม และตอนนี้นะ อี เอ็กซ์ ขั้นนะผมก่อน ห้าจุดห้า ปีเนี่ยดันมาเป็นน้องเอสเน็กนะฮะแล้วก็ตัวละครขั้นเนี่ยก็ดันมาเป็นจาบร่ากับบูโน่นะครับผมยังไงเนี่ยลุจิก็มาอยู่แล้วตามข้อมูลหลุดใช่ไหมฮะเอ๊ะถ้าลุจิมาเป็น อี เอ็กซ์ เนี่ยผมว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวข้องกับลุจินะครับผมซึ่งร่างลุจิที่มาเนี่ยก็เป็นร่างเอกเฮดนะครับผมก็อย่างที่เรารู้กันนะว่าลูฟี่นิกะเนี่ยก็ต่อสู้กับลุจินะครับผมโชว์พลังจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะผมมีโอกาสสูงที่นิกะเนี่ยอาจจะได้ร่างใหม่นะฮะสมมติว่าลุจิเนี่ยมาเป็น Legend นะผมแล้วก็มี อี เอ็กซ์ ตัวแรกเนี่ยเป็นนิกะนะฮะ ตัวสุดท้ายนะผม อี เอ็กซ์ ตัวสุดท้ายนะทุกคนน่าจะยินยอมแต่โดยดีนะผมว่าอาจจะมาเป็นตัวละครอย่างแชงคามุซาริผมมาปิดฉาก ห้าจุดห้า ปีนะฮะอืมก็รอดูกันได้เลยนะผมแต่ผมว่าเอาจริงนะทุกๆอย่างนะทุกคำตอบที่เราสงสัยกันเนี่ยว่า อี เอ็กซ์ ตัวไหนจะมานู่นนี่นั่นเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้เจ้าลุจิตัวเดียวเลยนะว่ามันเนี่ยจะมาเป็น Legend หรือว่าจะมาเป็น อี เอ็กซ์ นะผมก็วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้เนี่ยรอดูได้เลยนะหรือไม่ก็เร็วๆนี้เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยอาจจะประกาศไลฟ์สดก็ได้นะผมถ้ามันมาเป็นเอ่อ อี เอ็กซ์ นะผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าทางตัวเกมประกาศไลฟ์สดเนี่ยเรารู้กันได้เลยฮะไม่ต้องเซอร์ไพรส์เลยนะผมว่าไอ้ลุจิเนี่ยมาแน่นอนนะผมก็รอลุ้น skill อย่างเดียวนะฮะ โอเคผมในคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นะผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวแถมหน่อยละกันผมสิ่งที่กำลังจะมานะถ้าใครมีเพชรไม่พอนะผมเก็บเพชรไว้นะรอตัวแก้ทางหลังจาก อี เอ็กซ์ ตัวสุดท้ายของ ห้าจุดห้า ปีนะผม <laughs> รอสุ่มไอ้ตัวนั้นทีเดียวก็ได้นะผมถ้าอยากจะจัดการ meta นะโอเควันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ